โลกคือผู้ถือหุ้นเพียงรายเดียวของเรา เจ้าของบริษัท Patagonia ตัดสินใจที่จะบริจาคบริษัทตัวเอง
Not a lot of people understand how serious we are about saving this planet.
ปกติเนี่ยเราจะเห็นคนที่อยากจะทำเพื่อการกุศลเนี่ยเขาก็จะตั้งมูลนิธิออกมา แต่ว่าโมเดลของ Patagonia ค่อนข้างแปลก Yvon Chouinard ใช้คำว่านี่น่าจะเป็นการ reimagining capitalism
The Secret Sauce. Climate Action.
What's your secret?
ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพราะ UOB พร้อมเข้าใจโลกในแบบคุณ
Not a lot of people understand how serious we are about saving this planet. I'm dead serious.
โลกคือผู้ถือหุ้นเพียงรายเดียวของเรา เจ้าของบริษัท Patagonia แบรนด์เสื้อผ้า outdoor ที่ขึ้นชื่อเรื่องความยั่งยืน ตัดสินใจที่จะบริจาคบริษัทตัวเอง ย้ำอีกครั้ง บริจาคบริษัทตัวเอง มูลค่ากว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ หรือว่ามากกว่า 100,000 ล้านบาท ให้กับองค์กรการกุศลเพื่อที่จะต่อสู้กับสภาวะโลกรวน หรือว่าโลกร้อนครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟัง The Secret Sauce นะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศครับ พอดีว่ามาทำภารกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้ที่กำลังอัดอยู่ในห้องของโรงแรมอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปบอสตันนะครับ บังเอิญว่าผมระหว่างที่เดินทางมาเนี่ยนะครับจากกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้อ่านข่าว แล้วก็เห็นข่าวข่าวหนึ่งตอนแรกก็อ่านแล้วก็งงไม่ค่อยเข้าใจครับว่าคุณ Yvon Chouinard ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท Patagonia หลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ ก็คือแบรนด์เสื้อผ้า outdoor ที่ขึ้นชื่อมากเรื่องความยั่งยืนมากๆเลยเนี่ยนะครับเขาตัดสินใจครับที่จะใช้คำว่า give away ก็คือบริจาคทั้งบริษัทให้กับองค์กรการกุศล ตอนแรกผมอ่านผมไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าไม่ค่อยเห็นนะเจ้าของบริษัทที่จะทำลักษณะแบบนี้ปกติเนี่ยเราจะเห็นคนที่สมมุติว่าเริ่มอิ่มตัวเนี่ยอยากจะทำเพื่อการกุศลเนี่ยเขาก็จะตั้งมูลนิธิออกมาใช่ไหมครับแล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยให้กับมูลนิธิเช่นบิลเกตส์แบบนี้เป็นต้นก็มีบิลแอนด์เมลินดาเกตส์แบบนี้เป็นต้นหรือว่าเอาเงินจำนวนหนึ่งเลยของตัวเองที่เป็นความมั่งคั่งเนี่ยให้กับ คนที่เขาน่าจะเอาไปบริหารจัดการได้ดี ให้เช่นให้กับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์แบบนี้เป็นต้น ก็จะมีคนทำมูลนิธิแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่ว่าโมเดลของ Patagonia ค่อนข้างแปลกนะผมอ่านรายละเอียดให้ฟังก่อนเพราะว่า เขาเขียนชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Earth is now our only shareholder โลกคือผู้ถือหุ้นเพียงรายเดียวนะครับ เขาพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะต่อสู้นะครับกับสภาวะภูมิอากาศที่มันแปรปรวนอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ยังไงทุกคนก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าทรัพยากรนั้นมีอยู่จำนวนจำกัดมาก เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดเลยที่จะเป็นนักธุรกิจ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการเป็น craftman สร้างอุปกรณ์ใช้ในการเดินป่า ใช้ในการปีนเขาเป็นกิจกรรมที่เขาชื่นชอบนะครับ และเขาก็เห็นตลอดนะครับว่าเวลาเขาไปเดินป่าหรือว่าไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นสภาวะของภูมิศาสตร์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเรื่องของโลกร้อน เขาเห็นแล้วก็ยอมไม่ได้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะทำยังไงดีเนาะ Patagonia เลยก็เลยจะ commit นะฮะว่าจะใช้บริษัทของตัวเองในการ change the way business was done คือทำในสิ่งที่ธุรกิจปกติอาจจะไม่ค่อยทำมีการเปลี่ยนแปลง จะทำอย่างไรดีที่ทำธุรกิจไปพร้อมๆ กับการช่วยโลกได้ด้วยนะครับ ผมได้ยินทางบูมเบิร์กเนี่ยเขาได้เขียนข่าวมาชิ้นหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆ คุณ Yvon Chouinard เนี่ยเขารู้สึกอยู่แล้วนะว่าไม่ค่อยชอบการที่คนบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็น billionaire นะหรือว่าเป็นเศรษฐี เขาเป็นเรียกว่าไม่ใช่นักธุรกิจด้วยซ้ำเป็นเหมือน activist แต่ว่าเขาใส่ใจในเรื่องของเสื้อผ้าของเขานะครับมันมีคุณภาพพอสมควรเลยหลายคนก็อาจจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วเนาะ ผมก็ไปถอยมาฮะนี่ฮะ Patagonia นี่เห็นไหมเป็นรูปภูเขานะครับก็เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ outdoor คุณภาพค่อนข้างดีเลย แล้วก็เป็นของรีไซเคิลซะส่วนใหญ่ด้วย เดี๋ยวจะเล่าตรงนี้ให้ฟังเพิ่มเติม แต่ว่าเอาตัวข่าวเมื่อกี้ก่อนนะครับ เขาก็เลยหาวิธีการมา 2 ปีแล้วจะทำยังไงดีกับตัวบริษัทของเขา ซึ่งตอนนี้อายุอานามก็ 50 ปีแล้วก็อยากให้บริษัทนี้เป็นเหมือนเครื่องมือในการช่วยต่อสู้กับโลกร้อนนะครับ สุดท้ายสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยบูมเบิร์กบอกว่าค่อนข้างจะต่างจากหลาย ๆ ธุรกิจที่เคยทำที่อยากจะทำเรื่องของการกุศล คือเขาบอกว่าแทนที่จะทำให้บริษัทเนี่ยหนึ่งก็คือ going public เขาบอกว่าไม่อยากทำอย่างนั้น ไม่อยากเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพราะว่าเขารู้สึกว่าอันนั้นน่าจะเป็น disaster เลย เพราะว่าธุรกิจเมื่อถูกกดดันด้วย short term gain เรื่องของกำไรระยะสั้นอะไรแบบนี้ทำให้เป้าหมายของตัวธุรกิจเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับ กับอีกแบบหนึ่งครับเขาบอกว่าก็คือการขายธุรกิจ Patagonia เลยให้กับเจ้าของอื่น ๆ ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ชัวร์นะว่าไอ้ new owner เนี่ยจะ maintain คุณค่า แล้วก็โดยเฉพาะทีมงานของเขาเนี่ยให้ต่อสู้กับโลกร้อนได้หรือเปล่า และเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับเขาก็เลยบอกว่าแทนที่จะ going public หรือว่าจะขายธุรกิจเนี่ยเขาจะทำใช้คำว่า going purpose ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะคำว่า going purpose นะครับ สิ่งที่เขาทำครับ มีหุ้นทั้งหมด 2 ก้อนนะครับ อันแรกคือ voting stock ก็คือหุ้นที่สามารถที่จะ บริหารหรือว่าตัดสินใจได้เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือเป็นหุ้นของคุณ Yvon Chouinard เอง แล้วก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือว่าที่ปรึกษาทางธุรกิจของเขา เรียกว่าเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วกัน มูลค่าอันเนี้ย voting stock เนี่ยคิดเป็นประมาณ 2%ของหุ้นทั้งหมดของ Patagonia นะครับ สิ่งนี้เขาก็จัดการโดยการโอนให้กับ Patagonia Purpose Trust นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็น trust ที่เขาเพิ่งก่อตั้งขึ้นมานะ 2%แล้วก็ที่เหลือครับก็คืออีก 98%เป็น non voting stock ก็คือไม่สามารถที่จะโหวตอะไรได้ แต่ว่าถือว่าเป็นจำนวนหุ้นที่ค่อนข้างเยอะขนาดใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็จัดการโอนให้กับ Holdfast Collective ซึ่งเป็นมูลนิธิ องค์กรไม่แสวงหากำไรที่อุทิศตนเพื่อต่อสู้กับวิกฤตสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของการปกป้องธรรมชาตินะครับ โดยที่เขาพูดชัดเจนว่าทุกเงินดอลลาร์ที่ไม่ได้นำกลับมาลงทุนใน Patagonia ก็คือสมมุติว่าเอากลับมาเป็นเงินทุนหมุนเวียน จ่ายในการขยายกิจการเพิ่มขึ้น หรือว่าไปใช้จ่ายในกับพนักงานต่างๆเนี่ยตัดเอาไปหมดแล้วนะฮะเขาจะเอาทั้งหมดเนี้ยไปใช้กับการต่อสู้โลกร้อน โดยที่เขารายงานว่าคาดว่าจะมีเงินทั้งหมดเนี่ยต่อปีเนี่ยประมาณ 100 ล้านดอลลาร์นะครับเงินบริจาคนะหรือประมาณ 3.7 พันล้านบาทต่อปี ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในธุรกิจในแต่ละช่วงนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยก้อนแรกเป็นเรื่องของ voting stock 2%เนี่ยอันนี้ก็จะเข้าสู่ trust อันใหม่ของครอบครัว ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจพอสมควรในการบริหารอะไรต่างๆ แต่ไม่ใช่เจ้าของถูกไหมฮะไม่ใช่เจ้าของแล้ว 2 ก็คือ 98%เป็น non voting stock เนี่ยก็จะเข้าสู่องค์กรการกุศลที่ชื่อว่า Holdfast Collective เลยนะฮะแล้วก็ทุกๆปีนอกเหนือจาก 1%ของเซลล์นะบริษัทเขาเนี่ยจะให้ 1%ของยอดขายอยู่แล้วนะในการบริจาคให้กับกองทุนเพื่อโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไหนก็ตามทีเนี่ยเขาจะบริจาคเงินเพิ่มอีก 100 ล้านดอลลาร์หรือว่า 3.7 พันล้านบาทต่อปี หักลบกบหนี้อะไรทั้งหมดและในการขยายกิจการทั้งหมด หรือว่าเอาไปใช้กับพนักงานทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ไปใช้ในเรื่องของการต่อสู้โลกร้อนอย่างจริงจัง คุณ Yvon Chouinard ใช้คำว่านี่น่าจะเป็นการ reimagining capitalism ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ผมตื่นเต้นที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือการคิดใหม่ในเรื่องของระบอบทุนนิยม ผมย้ำอยู่แล้วนะครับว่าธุรกิจปกติเนี่ยต้องหวังผลกำไรใช่ไหมเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าตอนนี้คนสนใจเรื่องของ profit น้อยลง แต่ว่าไปสนใจเรื่อง people แล้วก็ planet เพิ่มมากขึ้น โมเดลของคุณ Yvon Chouinard ตอนนี้ถือว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างใหม่นะฮะแล้วก็น่าสนใจมากๆ เขาหวังว่าสิ่งนี้ครับจะส่งผลต่อรูปแบบใหม่ของทุนนิยมที่ไม่จบลงที่คนรวยเพียงไม่กี่คน และคนจนอีกจำนวนหนึ่ง เขากล่าวกับ The New York Times ว่าเราจะมอบเงินจำนวนสูงสุดให้กับผู้ที่กำลังทำงานอย่างแข็งขันในการกอบกู้โลกใบนี้ครับ สิ่งนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวบริษัทอย่าง Patagonia เองเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความยั่งยืน แต่โมเดลที่เขาทำเนี่ยเป็นโมเดลที่ค่อนข้างใหม่สำหรับระบบทุนนิยมค่อนข้างมากบูมเบิร์กก็ยังบอกว่าปกติเนี่ยคุณก็มีเงินใช่ไหมแล้วคุณก็ไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลต่างๆ คุณก็ได้ลด tax ด้วย แต่วิธีการที่ทางคุณ Yvon Chouinard ทำเนี่ย กลายเป็นว่าตอนนี้บริษัทของ Patagonia เนี่ย ไม่มีเจ้าของนะคือเจ้าของเดียวก็คือโลกใบนี้นั่นเองนี่คือวิธีคิดค่อนข้างใหม่แล้วก็ผมอ่านข่าวเพิ่มเติมจริงๆเขาบอกคุณ Yvon Chouinard กับครอบครัวเนี่ยทำลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องเสียภาษีด้วยนะ เสียภาษีในการเปลี่ยนผ่านกว่า17ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับกลายเป็นว่าตัวเองเสียภาษีเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเป้าหมายอย่างเดียวก็เพื่อที่จะช่วยลดโลกร้อนอะไรแบบนั้นนะนี่คือเรื่องราวนะครับที่เป็นข่าวมากเลยกับการคิดใหม่ต่อระบบทุนนิยมการคิดใหม่ต่อคำว่าบริษัทการคิดใหม่ต่อคำว่า purpose การคิดใหม่ต่อคำว่า shareholder น่าจะเป็นตัวอย่างขององค์กรที่น่าสนใจมากในยุคหลังจากนี้นะครับ ส่วนที่จะสำเร็จหรือไม่เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในการดำเนินธุรกิจที่ต้องการ growth เยอะๆในขณะอีกที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เอาเงินไปช่วยสภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะสมดุลได้อย่างไรจะดำเนินต่อไปอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไป The Standard Economic Forum 2022 Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว เวทีเสวนาเพื่อร่วมกันหาทางออกกำหนดทิศทางใหม่ให้กับประเทศไทย วันที่ 25-27 พฤศจิกายน 2022 ณ CDC Hall พบกับผู้นำระดับประเทศหลากหลายวงการกว่า 40 คน ร่วม 15 เวที เปิดโอกาสทั้งคนรุ่นใหญ่และคนรุ่นใหม่ที่ครอบคลุมทุกประเด็น เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม การเมือง ภูมิรัฐศาสตร์ เทคโนโลยี Opening Remark โดยบรรทูลล่ำซำ Exclusive Dinner อานันท์ปันยารชุน บัตรมี 2 แบบครับ แบบแรก On Ground เข้าชมงาน 3 วันเต็มราคา 20,000 บาท รับชมสดในสถานที่จริงตลอด 3 วัน Exclusive Q&A ทุก session รับสรุปเนื้อหาในรูปแบบ Visual Drawing Real Time ที่งาน รับชมย้อนหลังได้ถึง 3 เดือนเต็ม Networking Coffee Lounge ภายในงาน และพิเศษสุดสำหรับผู้ที่ซื้อบัตร On Ground เท่านั้น Exclusive Dinner แบบที่ 2 Live Stream มีตั้งแต่บัตรเข้าชมงาน 3 วันราคา 3,900 บาท 1 วันราคา 1,500 บาท นักเรียนนักศึกษาเข้าชมงาน 3 วันราคาเพียง 900 บาท รับชมสดทางออนไลน์ตลอด 3 วันเต็ม สรุปบทเรียนทุก session รับชมย้อนหลัง 3 เดือนเต็ม The Standard Member รับส่วนลดประเภท Live Stream 10% บัตร Early Bird ราคาพิเศษ 2,500 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ เราช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ นี่คือช่วงเวลาสำคัญ โอกาสสำคัญ วินาทีสำคัญ มาร่วมกันหาทางออกกำหนดทิศทางใหม่ และพาประเทศไทย ข้ามหุบเหวนี้ไปด้วยกันนะครับ The Standard Economic Forum 2022 Age of Tomorrow เศรษฐกิจไทยบนปากเหว แต่ที่แน่ๆ ในฐานะที่ผมอ่านข่าวนี้ตอนที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาพอดีครับทุกท่าน ก็เลยแวะไปที่ช็อปมาครับ นี่ไปซื้อเสื้อมาครับ Patagonia ก็เลยอยากเล่าตัวบริษัทให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกัน เอาแค่ ตัวเสื้อผ้าที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ไอ้ที่เป็น tag เนี่ยผมจะลองอ่านให้ฟังว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง เพราะว่านี่คือจุดเด่นของ product ของเขาเลยนะ ว่าเขาพยายามที่จะทำให้ product ของเขาเนี่ยมัน sustain มากที่สุด อย่างตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยก็เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ เสื้อแขนยาวเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า because this t-shirt is made of ไม่ว่าจะเป็นสร้างจากขวดพลาสติก 4.8 ขวด แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเศษผ้าคอตตอน 0.26 ปอนด์แล้วก็ใช้น้ำน้อยกว่าปกติที่เราใช้ในการผลิตเสื้อผ้าถึง 96%รวมทั้งถ้าเทียบกับเสื้อผ้าทั่วๆไป เสื้อยืดทั่วๆไปเนี่ยเขาปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยประมาณ 45%นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการพูดเรื่อง Fair Trade ด้วยครับเนี่ยครับเรื่องของการเย็บผ้ารวมทั้งเรื่องของการที่เขาจ่าย ให้กับพนักงานหรือว่าคนที่ทำเสื้อผ้าอันนี้เนี่ยที่คุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างดีนะครับนี่เขาก็พยายามจะบอก หรืออีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาเป็นกางเกงว่ายน้ำนะครับเขาก็บอกว่าสร้างมาจาก Recycle Fishing Net ก็คือเหมือนกับอวนปลา ที่ Recycle มา อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจตอนที่ได้ไปเดินในร้านนะครับ ก็คือมีโซนที่พูดถึงการ Recycle จะพูดถึงเรื่องโลกร้อน แล้วก็จะมีโซนที่ให้ Repair ด้วยหรือว่าซ่อมเย็บปะชุนเสื้อผ้าต่างๆที่เราใส่แล้วนะครับ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยเขาอยากให้พวกเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าของเขาให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าการซื้อเสื้อผ้าบ่อยๆแบบ fast fashion เนี่ยมันทำให้โลกร้อนมากขึ้นนะครับ ผมก็เลยไปอ่านประวัติมาเพิ่มเติมนะครับ อยากเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับ เขาบอกว่าด้วยความรักที่มีต่อการปีนเขามาตั้งแต่เด็กนะครับ ในปี 1957 คุณ Chouinard เนี่ยต้องการหาอุปกรณ์ปีนเขาที่มีคุณภาพ แต่ว่ามันไม่พบของที่เขาอยากได้ในท้องตลาดเลย ก็เลยยืมเงินคุณพ่อคุณแม่จำนวน 825 เหรียญสหรัฐ เพื่อซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็น แล้วก็เริ่มเรียนตีเหล็กเพื่อผลิตหมุดปีนเขาของเขาเอง เขาทำการเดินสายปีนเขาไปทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ Chouinard เปิดท้ายรถขายหมุดปีนเขาไปด้วย แล้วก็เริ่มขายดีครับ จนตัดสินใจที่จะตั้งกิจการอย่างจริงจัง ก่อนที่จะกลายเป็นบริษัทขายอุปกรณ์ปีนเขาที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐในปี 1970 ครับ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าหมุดของคุณ Chouinard เดี๋ยวจะมีคุณภาพดี แต่มันกลับทำร้ายธรรมชาติครับ เพราะอุปกรณ์พวกนี้ทำให้ร่องหินแตก เมื่อนักปีนเขาต้องดันหมุดเข้าไปหรือดึงออกจากหิน โดยเฉพาะหินที่มีความเปราะบาง หมุดเหล่านี้ทำให้ภูเขาเสียหาย เมื่อเขาเห็นผลลบต่อสิ่งแวดล้อม Chouinard ตัดสินใจเลิกขายหมุดที่แม้ว่าจะเป็นสินค้าหลัก เขากลับไปใช้เวลาค้นคว้าพัฒนาถึง 2 ปีจนได้เครื่องมือที่เรียกว่า NUT NUT นี่แหละครับ เป็นหมุดปีนเขาที่ใช้เกาะเกี่ยวกับร่องหินได้โดยที่ไม่ต้องเจาะหินครับ ในปี 1973 ครับ เมื่อพยายามหาเสื้อผ้าปีนเขาที่มีคุณภาพ เพื่อจะปีนไปยังเทือกเขา Patagonia ในอเมริกาใต้ คุณ Chouinard ก็เลยได้ไอเดียการทำธุรกิจเสื้อผ้าปีนเขา แล้วก็ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Patagonia ขึ้นมา เขาใส่จิตวิญญาณด้านสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอนของการทำธุรกิจของบริษัทนะครับ เป็นบริษัทแรกๆที่ตั้งเป้าใช้วัตถุดิบอย่างฝ้ายออร์แกนิกให้ได้ 100% นะครับ แม้จะทำให้ต้นทุนเนี่ยสูงขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ แต่ว่าทางคุณ Chouinard มองว่าการใช้วัตถุดิบออร์แกนิกคือสิ่งที่ถูกต้องที่บริษัทควรทำมากๆนะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับก็ยังทำเรื่อง Fair Trade เนาะที่เขาเขียนไว้ในตัวแท็กสินค้าของเขาด้วยเนี่ยในการทำงานกับซัพพลายเออร์นะครับเขาบอกว่าในปี 2016 ครับสินค้ากว่า 200 รายการของบริษัทผ่านมาตรฐาน Fair Trade แล้วก็ตั้งเป้าให้จะมีสินค้าที่เป็น Fair Trade เนี่ยอีกหลายร้อยรายการเลยนะครับ Patagonia ยังมีโรงงานสีเขียวใช้พลังงานลมและแสงอาทิตย์อาคารสำนักงานก็เป็นอาคารประหยัดพลังงานแล้วก็ผ่านมาตรฐาน LEED หรือว่า Leadership in Energy and Environmental Design นะครับแล้วก็ใช้วัสดุก่อสร้างส่วนหนึ่งจากวัสดุรีไซเคิลครับ ส่วนในด้านการผลิตครับนอกจากจะใช้ฝ้ายออร์แกนิกที่เป็นวัตถุดิบหลักแล้ววัตถุดิบอื่นๆก็ต้องดีกับสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันเช่นไนลอนรีไซเคิลผ้าขนสัตว์รีไซเคิลขนเป็ดรีไซเคิลรวมทั้งการสรรหานวัตกรรมการผลิตวัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นยางธรรมชาตินะครับที่ทำจากพุ่มไม้เตี้ยในเขตทะเลทรายซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตชุดดำน้ำแบบนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งที่หลายคนน่าจะจำได้ครับแล้วถือว่าเป็นแคมเปญการตลาดอันลือลั่นนะครับก็คือในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะในตอนนั้นเนี่ยบริษัทได้ปล่อยโฆษณามาตัวหนึ่งใช้คำว่า Don't buy this jacket นะครับหรือว่าอย่าซื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เพราะว่าต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยสร้างความสัมพันธ์แบบใหม่กับเสื้อผ้าคือซื้อเสื้อผ้าเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นครับซื้อแบบที่คงทนยาวนานและเมื่อซื้อไปแล้วก็อยากให้ดูแลและก็ซ่อมแซมเพื่อให้อยู่ได้นานมากกว่าจะไปซื้อสินค้านะครับเพราะว่ากระบวนการผลิตสินค้าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น หลังจากโฆษณานี้ออกไปนะครับยอดขายของ Patagonia ก็เพิ่มขึ้นครับ 25-30% แม้ว่าเสื้อผ้า Patagonia เนี่ยมันจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่บริษัทก็ตั้งใจที่จะใช้คุณภาพสินค้าที่ดีที่สุดนะครับเพื่อให้เราสามารถใช้มันได้ยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนั่นเองนะครับนอกจากนั้นก็คือเรื่องของยอดขาย 1% นั่นเองในแต่ละปีเนี่ยเขาจะให้กับองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ NGO ระดับรากฐานหลายร้อยล้านแห่งนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของแบรนด์ Patagonia แบรนด์ที่ใส่ใจเรื่องความยั่งยืนอย่างยิ่งแล้วก็กำลังจะปฏิวัติวิธีคิดใหม่ของทุนนิยมปฏิวัติวิธีคิดของการทำธุรกิจปฏิวัติวิธีคิดของการทำบริษัทต้องติดตามกันต่อไปครับว่าแบรนด์แบบนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาทำมาอย่างยาวนานตลอด50ปีและส่งต่อไปเนี่ยน่าจะส่งผลต่อใครหลายคนที่กำลังจะทำธุรกิจที่ใส่ใจเรื่องความยั่งยืนเพิ่มมากขึ้นสุดท้ายครับผมอยากจะฝากคำพูดของคุณ Yvon Chouinard ไว้ที่เขาเขียนไว้ในแถลงการณ์ของเขาเลยนะครับว่าตอนนี้โลกนะคือผู้ถือหุ้นรายเดียวของแบรนด์ของเขา ทรัพยากรของโลกมีที่สิ้นสุดและมันก็ชัดเจนแล้วว่าเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปที่เรียบร้อยแล้วแต่เรายังเปลี่ยนแปลงมันได้เราสามารถช่วยโลกของเราได้ ถ้าเรามุ่งมั่นกับมันจริงๆ